สวัสดีครับพบกับผมปีชัยเช่นเคยนะครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWinPool วันนี้นะครับ เรามารู้จักกับไฟตัวใหม่นะครับ ล่าสุดของ Astral Pool ซึ่งมีเข้ามาจำหน่ายในเมืองไทยของเรานะครับ เป็นครั้งแรกในรุ่นโมเดลนี้นะครับสำหรับปี สองพัน นะครับสิบหก นะครับ ปีนี้นะครับแนะนำเป็นนะครับไฟใหม่ล่าสุดนะครับของ Astral Pool เป็นโมเดลนะครับ Lumi Plus Rapid นะครับ Lumi Plus Rapid นะครับ ก็จะมีนะครับอยู่สอง สองแบบหลักๆด้วยกันนะครับ แบบที่เป็น อาร์ จี บี แล้วก็เป็นแบบแสงขาวนะครับ คราวนี้วันนี้ที่ผมจะนำเสนอในตอนนี้นะครับ จะเป็นนะครับ Lumi Plus นะครับ อาร์ จี บี Wireless นะครับ Rapid นะครับ ก็นะครับทุกตัวนะครับที่มีมานะครับ ถ้าเป็นรหัสนะครับ หกสี่ห้าหกหนึ่ง นะครับ หกสี่ห้าหกหนึ่ง ก็คือเป็นนะครับหนึ่งโคมนะครับ อ่า หนึ่งกล่องหนึ่งโคม แล้วก็มีหนึ่งนะครับ Rapid นะครับ รีโมทนะครับ Wireless นะครับ โอเค ทุกกล่องนะครับมีรีโมทมาด้วยนะครับ ถามว่าเวลาเราใช้งานจริงๆ เราจำเป็นต้องใช้รีโมททุกตัวไหมนะครับ ไม่ต้องนะครับหนึ่งรีโมทนะครับ สามารถ control นะครับ ตัว แอล อี ดี นะครับ ทุกดวงในสระได้นะครับ ถ้าจำนวนนะครับ แอล อี ดี นะครับ ไม่เยอะมากจนเกินกว่า Wireless จะส่งถึงนะครับ การันตีว่าใช้งานได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็ในเรื่องของหม้อแปลงหรืออะไรพวกนั้นก็ต้อง supply อย่างเพียงพอเช่นเดียวกันนะครับ ไฟตัวนี้นะครับที่แนะนำวันนี้นะครับเป็น อาร์ จี บี Wireless นะครับ แบบ Rapid นะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงใช้งานยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นไฟนะครับ อาร์ จี บี Wireless นะครับ โอเค ยี่สิบเจ็ด วัตต์ สิบสอง โวลต์นะครับ เอ ซี นะครับ สาย สอง คอนะครับ อาร์ จี บี แบบ สอง คอนะครับ สายมาด้วยมาตรฐานเลยนะครับ สอง เมตรนะครับ คูณขนาด หนึ่งจุดห้า square นะครับ เป็นสายมาตรฐานยาว สอง เมตรนะครับ โอเค เรามาดูนะครับวิธีการดูมาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับที่มานะครับพร้อมกับกล่องเลยนะครับ ก็จะมีนะครับ โอเค แน่นอนละโอเคตัวโคมนะครับ แบบนี้นะครับ ขนาดกระทัดรัดแบบนี้นะครับ เพิ่งเคยมีครั้งแรกนะครับ body นะครับกระทัดรัดนะครับ เหมาะกับความต้องการของผู้คนสมัยใหม่นะครับ ถูกใจงาน Architect สถาปนิกแน่นอนนะครับ สวยนะครับ โอเค ดีไซน์สวยนะครับ กันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด อย่างดีแน่นอนนะครับ โคมนะครับ เป็นแบบนี้ โอเค นะครับ รีโมทนะครับเป็นแบบนี้นะครับมีฐานมานะครับในกล่องเลยนะครับสองก้อนนะครับโอเคแต่ยังไม่ได้อ่าไม่ได้สวมเข้าไปในตัวรีโมทนะครับโอเคนอกจากนั้นก็จะมีนะครับ นี่ตัวสำคัญนะครับ อันนี้ตัวเป็นตัวล็อกนะครับตัวโคมนะครับให้ติดอยู่กับผนังได้ตัวนี้สำคัญนะครับอย่าทำหายเด็ดขาดนะครับแล้วก็มีตัวขันนะครับเปิดปิดตัวนี้นะครับโอเค แล้วก็จะมีนะครับโอเคนี่กล่องรีโมทเป็นแบบนี้นะฮะ โอเคมีคู่มือนะครับมาแบบนี้เลยนะครับโอเค มีคู่มือนะครับการติดตั้งหรืออะไรต่างๆนะครับบอกไว้ในคู่มือนะครับค่อนข้างละเอียดนะครับโอเค มาแบบนี้เลยนะครับ โอเคมาตรฐานเลยทีเดียวข้างกล่องนะครับเป็นแบบไหนนะครับ ข้างกล่องบอกชัดเจนนะครับ made in นะครับสเปนนะครับมาตรฐานแน่นอนนะครับของ Astral Pool นะครับ อ่ะโอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับเรามาดูวิธีการติดตั้งซิว่าตัวเล็กๆแบบนี้ติดตั้งกันยังไงยากหรือง่าย การติดตั้งโอ้ดูนี้ง่ายมากนะครับนะครับตัวนี้สำคัญนะ เวลาเราติดตั้งนะครับโอเค เราฝังแบบนี้เลยนะครับ ต่อตรงนะครับเกลียวในนะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับต่อแบบนี้นะครับเราจะใส่ข้อรถลงมาแล้วก็งอขึ้นตัว junction box แบบนี้นะครับ ต่อแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ขันเข้าไปนะครับ พอดีเป๊ะนะครับ โอเค เวลาเราจะจบงานนะครับก็ใช้ตัวนี้ขันโอเคให้แน่นหรือเวลาเราจะคลายออกนะครับ อ่าเราเราต้องการซ่อมนะครับ ก็คลายก็ใช้ตัวนี้นะครับในการคลายได้นะครับ โอเคนะครับส่วนวิธีการติดตั้งนะครับตัวนี้นะครับ จะให้พอดีกับ กระเบื้องเลยก็ได้นะครับหรือจะให้ยุบเข้าไปนิดนึงนะครับให้กระเบื้องนะครับเอ่อ เวลาปูกระเบื้องเสร็จ ให้อยู่ประมาณอย่างนี้นะครับตัวนี้ยุบเข้าไปนิดนึงก็ยังได้นะครับ ไม่ ไม่ซีเรียสนะครับหรือจะพอดีเลยก็ได้นะครับโอเค ได้ทั้งสองแบบนะโอเคถ้าเราต้องการเรียบมากก็ต้องให้มันยุบเข้าไปนิดนึงนะตัวต่อตรงเกลียวในตัวนี้นะครับ โอเคติดตั้งแบบนี้เวลาติดตั้งก็นะครับสายไฟก็ร้อยเข้าไปนะครับโอเค junction box ตัวนี้เนื่องจากสายไฟสองเมตรต้องมี junction box นะครับก็ต่อในตรงนี้นะครับคราวนี้เรามาดูนะครับเปิดไฟให้ดูซิ โฆษณามาตั้งนานจริงๆแล้วจะสวยขนาดไหนลูกเล่นนะครับของรีโมท Rapid เป็นยังไงอ่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวลองดูนะ โอเคเปิดปิดที่รีโมทเลยนะครับ โอเคนะครับ ปุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวเราซูมเข้ามาดูนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่มนะครับ power on off นะครับ เปิดปิดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค เปิดอีกทีนึง โอเค นะครับ เรามาดูโหมดต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นการปรับ speed นะครับ เวลาที่เราเช็คนะครับ เปลี่ยนสภาวะไปนะครับ จะให้มันเปลี่ยนสีเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับตัวนี้นะครับ ส่วนนี้ตัวนี้จะเป็น sequence นะครับ ก็คือเลือกระดับของแต่ละโหมดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับว่ามันมีลูกเล่นแบบไหนบ้างนะครับ จริงๆมันมีอยู่ แปดโหมดด้วยกันนะครับ แปดโหมดนะตัวนี้ โอเค ถ้าเราดูตรงนี้ก็จะเห็นมี แปด ระดับนะฮะ โอเค ระดับที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราดูตามนี้ก็จะมีนะครับ สีสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เริ่มสตาร์ทเลยก็จะขึ้นแดงเขียวน้ำเงิน สอง ก็จะมีสามสีเหมือนกัน สาม ก็จะมีหลายสีหน่อย ให้เราดูตามนี้นะครับ แปด โหมดด้วยกันนะครับ เราดูวิธีการเปลี่ยนโหมดดูซิมันเปลี่ยนได้แบบไหนบ้าง โอเค อ่า เราเปลี่ยนที่ตัว อ่า sequence ตัวนี้ โอเค อ่า โอเค นี่คือคือโหมดที่หนึ่งนะ อ่า ต่อไปโหมดที่สอง โอเค โหมดที่สาม เราดูนะครับ ตัวนี้มันจะมีตัว อ่า ซูมเข้ามานิดนึงนะครับ จะมี แอล อี ดี โชว์สภาวะอยู่นะครับ ถ้าเราเปลี่ยน sequence ไปนะครับ โอเค ก็จะเป็นไปตาม step นะครับ โอเค อ่า ดูว่ามันเร็วเกินไปนะครับ ตัวนี้ปรับ speed ได้ให้ช้าลงหรือ ได้นะครับ โอเค การปรับนะครับ speed นะครับ ก็จะโชว์ แอล อี ดี ที่ status ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ไม่ต้องงงนะครับ โอเค speed ก็จะช้าลงนะครับ ปรับ speed ที่ตรงนี้ได้นะครับ เปลี่ยน sequence หรือเปลี่ยนโหมดให้กดตัวที่ลูกศรนี้ได้ หรือนะครับ มีอีกลูกเล่นหนึ่งนะครับ ถ้าเราขี้เกียจแตะตรงนี้นะครับ ตัวนี้บางคนเรียกว่ารีโมทแบบเขย่านะครับ ถ้าเราเขย่าทีนึงนะครับ โหมด sequence มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวผมลองเขย่าให้ดูนะ นะ นะครับ เวลาทุกครั้งที่เรานะครับสลับนะครับ ตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนนะครับ เรามาดูที่ซูมที่ตรงนี้ได้นะครับ เราขยับทีนึงนะครับ มันก็จะเปลี่ยนโหมดนะครับ ดูตรง แอล อี ดี ตรงนี้นะครับ ก็จะเลื่อนไปนะครับ อ่า โอเค นะครับ เขย่าได้เปลี่ยนนะครับ แค่เราเขย่าก็จะเปลี่ยน sequence เปลี่ยนโหมดไปนะ โอเค นี่คือลูกเล่นของนะครับ แอล อี ดี นะครับ Wireless นะครับ Rapid ของ L ของ Astral Pool ตัวใหม่นะครับ แสงนะครับมีกำลังนะครับถึง ยี่สิบเจ็ด วัตต์นะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ แสงสว่างมากนะครับ แล้วก็ด้วยเทคโนโลยีของนะครับ wireless ตัวใหม่นะครับใช้งานง่ายนะครับ ตัวเดียวนะครับสำหรับเรามีหลายๆตัวนะครับ รีโมทตัวนี้เราสามารถเก็บสำรองไว้ใช้ได้นะครับสามารถใช้งานแทนกันได้นะครับขอให้เราต่อนะครับตัวโคมนะครับ ต่อเข้าที่ power ถึงกันนะครับก็จะนะครับใช้รีโมท ตัวหนึ่งเอาไว้ข้างล่างตัวหนึ่งเอาไว้บนบ้านก็ได้นะครับหรือตัวหนึ่งเอาไว้ห้องไหนก็ได้มุมไหนห้องนั่งเล่นถ้าเราอยากนะครับสลับสับเปลี่ยนก็ได้เลยขออย่างเดียวว่าโอเค wireless มันต้องส่งถึงนะครับโอเคนี่คือ แอล อี ดี Rapid นะครับ ของ Astral Pool ตัวใหม่ล่าสุด ยี่สิบเจ็ด วัตต์นะครับสวยงามทีเดียวนะครับ มีสินค้านะครับพร้อมให้บริการที่ Winwin pool แล้วนะครับก็สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับ ในเรื่องเทคนิคการติดตั้งก็ดีนะครับหรือติดต่องานขายก็ ศูนย์สอง นะครับ ห้าศูนย์แปด หนึ่งสามสองหกถึงเจ็ด นะครับติดต่อฝ่ายขายก็ หนึ่งศูนย์สอง ถึง หนึ่งศูนย์เจ็ด วิศวกรรมนะครับงานติดตั้งโปรเจกต์ก็ หนึ่งศูนย์แปด ถึง หนึ่งศูนย์เก้า นะครับหรือโทรหาผมปรีชาโดยตรงก็ ศูนย์แปดเก้า หกแปดศูนย์ หนึ่งศูนย์เก้าเก้า นะครับถ้าเป็นติดต่อทางไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ Winwin pool ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแนะนำ แอล อี ดี นะครับ RGB Wireless Rapid ใหม่ล่าสุดนะครับขนาดกระทัดรัดแบบนี้กำลังวัตต์สูงแบบนี้นะครับ พร้อมแล้วให้บริการที่ Winwin pool สำหรับวันนี้มีเท่านี้ขอบคุณครับ